อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้เป็นวิชาพละศึกษานะครับเป็นชั่วโมงที่สามแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆได้ฝึกออกกำลังกายกันนะครับในทุกๆวันหรือเปล่าครับเพื่อที่จะให้ร่างกายและกล้ามเนื้อของเรานั้นแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักการรับแรง การใช้แรงและความสมดุลนะครับเพื่อที่จะมาปรับปรุงนะครับแล้วก็เพิ่มพูนการปฏิบัติของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเล่นกีฬาหรือการเล่นเกมต่างๆนะครับเราสามารถนำหลักการเหล่านี้นะครับมาใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับแรงการใช้แรงหรือความสมดุล นะครับเพื่อจะเพิ่มพูนทักษะของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น คนที่เล่นกีฬาแชร์บอลนะครับ คนที่ถือตะกร้านะครับเมื่อเพื่อนโยนลูกบอลมาให้ชูตลงตะกร้าเนี่ย ให้ผู้เล่น ถือตะกร้าให้สุดแขนเมื่อลูกบอลลงสัมผัสที่ตะกร้าแล้วให้ ลดแขนลงมาเพื่อลดแรงปะทะนะครับหรือผ่อนแรงหรือผ่อนเป็นการผ่อนแรงนั่นเองนะครับทำให้ลูกบอลนั้นอยู่ในตะกร้าโดยไม่กระเด้งออกไปนั่นคือตัวอย่างคร่าวๆนะครับซึ่งวันนี้ครูก็ฝากลิงก์ไว้ให้พวกเรานั้นได้ฝึกทักษะต่างๆกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์